สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่หลังจากที่บัวเราบอกนะว่าเรายังอยู่กับอควาฟอร์สนะครับ ซึ่งจะเป็นสายเมลสตอมที่ได้เติมของใหม่แจมแมวมานั่นเองนะครับ ซึ่งข้อดีของมันเลยคือ ไม่มี promo อะไรเลยให้ใช้เนาะอันจริงๆไม่มี promo แต่ promo มันออกมาหมดแล้วไง มันออกมาในชุดหมดแล้วไง เพราะฉะนั้น easy นะฮะหาของได้ แต่ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งของมันแคนคือมันต้องไปหาของเก่านั่นเองนะฮะ แล้วคนที่ไม่มีโครงเมลเลยก็จะเล่นไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นได้อย่างสี่อย่างนั่นเองนะฮะ เริ่มกันเลยเนาะ ไม่ค่อยสบายนะ เจ็บคอนะครับ ขอไปเร็วๆหน่อยนะฮะ ตัวเริ่มไหนก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ van คราวนี้เราจะใส่เมลสตอมที่เป็นเมลสตอมเฉยๆเต็ม4เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่ามันเก่งๆนะฮะในตอนนี้ พายุมังกรพายุสีน้ำเงินเมลสตอมนะครับ 12,000 มี Accel Active Vanguard once per turn blast 1 unit แถวหน้าทั้งหมดจะบวกพลัง 3,000 นะครับ อีก skill หนึ่ง auto van once per turn เมื่อ rear guard เราโจมตี hit ใน wave ที่ 3 และ wave ที่ 4 ทิ้งมือ 2 ใบลุกใดไม่ลบ เก่งๆนะตอนนี้เพราะว่าเรามีโปรเรามีการ์ดใบใหม่ที่ทำให้ wave 2 wave 3 wave 4 มันตีฮิตง่ายๆนั่นเองนะฮะ ใส่เป็นกรอรี่4ใบนะครับ เพราะว่าถึงแม้ไปบอกว่าเมลสตอมเดิมจะเก่งไงก็ตาม แต่ท่าปิดของมันก็คือกอรี่เหมือนเดิมนะฮะ 12,000 มี Accel Active Vanguard Once per turn Counter Blast 1 ใน turn นั้นคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดไม่สามารถ intercept ได้ และไม่สามารถการ์ดจากมือได้มากกว่า 1 ใบนะครับ ถ้าใน soul มีเมลสตอมอยู่แถวหน้าบวกหมื่นด้วย โคตรเก่งเหมือนเดิมใส่4นะครับ เกรด2ใบใหม่นะฮะ ใบแรกจะเป็นเจ้าพี่ฟ้าคนนี้นะฮะ พี่ฟ้าอุ้ยพี่ฟ้าสุดแกร่งนะฮะ ตัวช่วยหวดนะครับ ดิปติ้งโฟเวนเซอร์ 9,000 shield 5,000 auto van rear เมื่อลงสนามเปิด top deck 7 ใบหยิบเมลสตอม 1 ใบขึ้นมือ แค่นี้เองไม่ต้องทิ้งด้วย อีก skill หนึ่งนะครับ auto rear เมื่อมันโจมตีถ้าการโจมตีเป็นครั้งที่ 4 หรือมากกว่าใน turn นี้ vanguard ติดเมลสตอมบวกพลัง 15,000 ถ้าเหยียบ Accel 2 จะตีอยู่ที่ 29 ไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ คือแบบโคตรแรงเอาพลังเข้าสู้เลยนะนั่นเอง แถมเล่นกับกอรี่ แล้วบวกหมื่นจะตีเป็นเท่าไหร่อ่ะ ธรรมดาก็ 24 34 แล้วอ่ะ โคตรแรงนะ อีกตัวหนึ่งทำให้เมลสตอมร่างแรกเก่งขึ้นแบบ100เท่านั่นเองนะฮะ ก็คือเท่านี้คทาสมบัติแห่งเขี้ยวมรกตเอลบิดานะครับ 9,000 shield 5,000 continue rear guard แล้วก็ guardian ถ้า vanguard ติดเมลบวกพลัง 5,000 บวก shield 5,000 ตลอดกาล turn คู่แข่งก็บวกนะครับ อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อมันโจมตี vanguard blast 1ความสามารถ hit จะทำงานแม้การโจมตีนั้นจะไม่ฮิต ก็คือ hit ไม่ hit ก็ hit เพราะฉะนั้น wave 3หรือ wave 4ที่มันตี อาจจะขอแค่ 5,000 หรืออาจจะ ไม่เข้าก็ตาม แต่มันฮิตเพราะฉะนั้นเมลสตอม skill เกิดนั่นเองนะฮะ ในจะเก่งใน wave 3 wave 4หรือในต้นเกมที่เรามีตัวต่อตูดที่ขอ skill เมื่อตีฮิตอะไรพวกนี้นั่นเอง แล้วก็เหมือนเดิมคนที่คิดอะไรไม่ออกบอกเขาคนนี้นะฮะ ใส่คอร์แอสซาไว้4ใบเหมือนเดิมนะคุณพ่อมาตรฐานคือแบบตัวแบกอควาฟอร์สวีแท้ๆเนาะ 9,000 ชิวพันนะครับ Continue rear guard ใน turn เราเมื่ออยู่นี้โจมตีถ้าเรามีอื่นนอนอยู่4ใบหรือมากกว่า บวก 15,000 อีก skill หนึ่งเมื่อจบ turn นะครับ ถ้าเรามีการโจมตี4ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ เอามายัด soul จั่ว อันนี้จริง wave นี้ deck นี้ไม่ต้องใช้จั่วเยอะเนาะแต่ถ้า ไม่ต้องใช้ soul เยอะ แต่ถ้า ก็แค่จั่วเปลี่ยนมือเนาะเอาจริงๆก็คือการจั่วเปลี่ยนมือ แล้วก็นี้รีมาเป็นการธรรมดาเลยนะครับ กับเจ้าเพชรสตรีมดากอน 8,000 ชิวพัน active rear guard once per turn blast 1ทิ้งมือ1ใบ ทิ้งเมลสตอม1ใบ เลือก vanguard 1ตัวที่ติดเมลสตอม ตัวมันบวก 10,000 บวก1 drive ถ้ากับว่าถ้าเราจิ้มกอรี่ ไม่ใช่สิ ถ้าเราจิ้มเมลสตอมเก่าตอนเนี้ย มันจะเก่งมากๆเนาะ ใส่2ใบพอเนาะเพราะว่ามันต้องมันเรื่องเยอะไง มันไม่ได้ว่าทิ้งอะไรก็ได้มันต้องทิ้งเมลสตอมด้วยไง ตัวนี้ก็ใส่4นะครับ เป็นตัวที่ ไม่ฮิตก็คือฮิตเหมือนกันเนาะ Radius Assault นะครับ 8,000 ชิวหมื่น auto rear เมื่อลงสนาม soul blast 1จนจบ turn ความสามารถฮิตของเราจะเกิดแม้การโจมตีที่ตัวนี้โจมตีหรือมัน boost hit หรือมัน boost โจมตีจะไม่ฮิตก็ตาม ก็คือ เมื่อลงมา soul blast skill ไอเนี่ยมันจะบังคับว่าถ้ามันตีปุ๊บฮิตไม่ hit ก็คือฮิตนั่นเองนะฮะ แล้วก็เราสามารถเก็บเมลสตอมจากหลุมยัด soul ยัดเก่าใต้กองได้และจั่วหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวช่วยวนของ ช่วยใช้ soul แล้วก็ทำให้ เมลสตอมร่างแรกโจมตี wave ที่ 4 หรือ 3 ฮิตง่ายๆนั่นเอง วิงกันเบฟเวอร์ชันผู้หญิงนะฮะ คอเพอร์ลัสใส่ไว้คู่หนึ่งเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันคือวิงกันเบฟเพราะฉะนั้นมันต้องโจมตีฮิตซึ่งมันมีเกตเจ้านี่ กับเจ้านี่ มาทำให้ถึงแม้ไม่ฮิตแต่ว่าน้องคนนี้ boost สองคนนี้มันก็จะเกิด skill นั่นเองนะฮะ ใส่ไว้คู่เดียวพอนะคุณพ่อคิดว่าใส่เยอะไปก็ไม่ได้ใช้อะ auto van rear เมื่อมันโจมตี hit หรือว่า boost hit van คู่แข่งนะครับ เปิด7หยิบเมล1ใบขึ้นมือ ใส่ ตัวเหมือนเดิมขู่ฮิตหาเมลนะฮะ ก็จะเป็น Analyze Shooter 6,000 shield 10,000 auto rear เมื่อมันโจมตี hit หรือ boost hit soul blast 1ทิ้งมือ1ใบ หาเมลสตอมชื่อต่างกัน2ใบขึ้นมือ ง่าย ง่ายมาก ใส่เปิด5 หา3ไปด้วยนะครับ อันจริงๆจะไม่ใส่เปิด5 หา3ก็ได้เพราะว่าถ้าคิดว่าตัวหาเยอะแล้ว จะใส่เป็นเพนกวินแทนก็ได้ แล้วแต่ชอบ อันนี้เป็นตัวเลือกเพราะว่า deck นี้ค่อนข้างใช้ blast พอสมควร แต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น อันจริงๆแบบเมลร่างแรกอาจจะไม่กด counter blast 1ก็ได้ ก็แล้วแต่ถ้ามีตัว boost ครบหรืออะไรพวกนี้หรือว่าคุณมั่นใจว่าเช็ค trigger เก่งก็ไม่ต้องกด blast ก็ได้ รอทิ้งมืออย่างเดียวก็ได้แล้วแต่นะฮะ ใส่อันนี้ไว้3ใบนะครับที่บอกว่าใส่ไม่ใส่นี่ก็ใส่เพนกวินได้เนาะเพราะว่าตัวหาเมลค่อนข้างเยอะเอาจริงๆ แล้วก็เหมือนเดิมอควาฟอร์สนะครับ ต่อให้มันจะหาเมลเยอะขนาดไหนก็ตามนะฮะคุณพ่อยังใส่ draw trigger 5ใบอยู่ดี deck นี้เป็น deck เมลเพราะฉะนั้นเมลร่างแรกตี มันสามารถ เล่นกับ front ได้เพราะฉะนั้นใส่ front ไว้3นะครับ แล้วก็ผมบอกว่า deck เนี้ยมันเป็นเมลสุดท้ายมันปิดด้วยกอรี่ เพราะฉะนั้นพ่อยังใส่เป็น cri เต็ม4เหมือนเดิม อาจจะไปใส่ front 4 cri 3แทนก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะ แล้วก็ใส่เป็น heal trigger 4ใบนะครับ โอเค วิธีเล่นมันคือเมลสตอมกลับไปเล่นเมลสตอมเก่าอีกรอบหนึ่ง นั่นเอง ขึ้น ride หนึ่งอันจริงๆ ride หนึ่งก็ไม่ได้ fix เนาะว่าจะ ride เป็นใคร ride เป็นใครก็ได้จริงๆอันให้มันตีได้ให้มันยืนเยอะหน่อย อาจจะเป็นเจ้านี่ก็ได้ แล้วก็ถ้าคิดว่าลงตัวนี้อาจจะ soul blast หนึ่งไปเลย แล้วก็ลงเป็นคนนี้มาต่อตูด ลงไอ้นี่ก่อน อันนี้เอาตัวเลียนี่เอาไม่ติดโอเคงั้นขู่ฮิตเฉยๆแล้วกัน hit skill ครับ hit ทิ้งมือ soul blast หาเมลสตอม ขึ้นสองขึ้นสอง ขึ้นสองว่า perfect ของมันจริงๆก็เป็นเจ้านี่เนาะ เปิด7หยิบเมลง่ายๆเลย หรือถ้าอันนี้ไม่ขึ้นอาจจะเป็นผู้หญิงคนนี้ก็ได้ ถ้าจะต่อตูดด้วยไอ้นี่เนาะ คุณก็สามารถตี กด skill ครับ counter blast 1 hit ไม่ hit ก็คือ hit เพราะฉะนั้นถ้า hit ไม่ hit ก็คือฮิตไอ้นี่ก็จะกิน skill เกิด เช็ค trigger เขาสมมติเขา guard มิดมา20,000เลยมิดมิด เช็ค trigger มา board skill ครับหรือว่า hit ไม่ hit ก็คือ hit เพราะว่า counter blast ไปแล้ว soul blast 1ใบ skill ครับทิ้งมือ1ใบหยิบเมลสตอม2ใบขึ้นมือก็หยิบเป็น เมลธรรมดากับเมลกอรี่แค่นี้ ก็การันตีแล้วว่ามือคุณมีเมลแน่นอนในการเล่น ถึงบอกว่าไม่ต้องใส่เปิด5 5 3ก็ได้ แล้วก็ ride เป็นเมลครับ Imaginary Gift Accel 2เหมือนเดิมเนาะอควาฟอสเดี๋ยวได้มือนะ ที่เหลือก็ไป call มือมาช่วยตี wave 1 wave 2 wave 3 wave 1อาจจะเบาหน่อยนะกับ wave กับ deck นี้เพราะว่า ไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะ อาจจะเอากับกอรี่เยอะหรือเมลเยอะอาจจะเมลมาช่วยตีอะไรก็ได้ง่ายๆอ่ะข้างหนึ่งเนี่ยโง่ๆแล้วก็คุณก็ไปดู wave 3 wave 4เป็นตัวไหน อาจจะมีเจ้าหนี้แทนก็ลงเป็นเจ้าหนี้ แล้วก็ ลงเจ้าหนี้ปุ๊บ skill เกิด skill เมื่อลง soul blast 1ครับ ถ้าไอ้นี่ตีเมื่อไหร่ก็ถือว่าฮิตหมด เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ต่อตูดของไอ้คนเนี้ย มันก็จะมีวิงกันเบฟ กับเจ้าเนี่ยสองตัวที่ต่อตูดได้ อ่ะต่อตูด บนนี้แรงๆหน่อยก็มีพวกที่แรงๆหรืออาจจะเป็นเจ้านี่ มาทำทิ้งเมลสตอมบนมือหนึ่งใบเพื่อที่จะบวกได้บวกหมื่นก็ได้ ถ้ามีบัตเหลือมันก็กดได้เท่านั้นแหละ ถ้าไม่มีบัตเหลือก็อาจจะพวกตีฟรีๆอย่างคอเล่าหรืออย่างตัวใหม่ มาช่วยก็ได้ หรือมือเก่งๆหน่อยข้างนี้อาจจะลงเป็นเจ้าตัวใหม่นี่ เปิด7หยิบเมลอ่ะสมมติว่าหยิบเมลขึ้นมาครับ บนนี้คุณก็ call เป็นเจ้านี่ blast 1ทิ้งเมลครับ จิ้ม van บวกหมื่นบวก drive ก็ได้ เพราะว่านี้ตี wave แรก เท่านั้นเอง เพราะนี้ต้องตี wave 4ถึงบวก15,000ไง wave 1แล้วถ้ามี blast เหลืออีกหนึ่ง blast ก็อาจจะกดเมล blast 1บวกแถวหน้า3,000ก็ได้ แต่นี้ก็ถ้าไม่มีก็บวกก็ตีไป13โง่ๆแล้วก็เมลตี เพราะว่ามีไอ้นี่อยู่ยังไงก็ฮิต ไม่ต้อง boost ครับ22 2 drive อ่ะ22 3 drive wave 3เป็นเจ้านี่ ถ้าได้ trigger หรือถ้าได้ front ไอ้นี่ก็จะตีแรงขึ้น แต่ว่าสตาร์ทที่16 16ขอ5,000ถ้ามี counter blast ก็จะเป็น19ขอหมื่นก็แล้วแต่ ก็ค่อนข้างจะเป็น magic number นะฮะ3,000อ่ะ hit ไม่ hit ก็คือ hit skill run เลย แล้วแต่จะของใครก่อนก็ได้ skill นี้ก่อนก็ได้ เปิด7หยิบเมลเผื่อที่จะได้ทำให้ van มัน ทิ้ง มีมือทิ้งแบบทิ้งเป็นเมลโง่ๆไปก็ได้อย่างเงี้ย ว่า turn หน้าเราใช้เป็นกอรี่อยู่แล้วไง แล้วก็ทิ้งมือสองใบครับลุก van อ่ะ แล้วก็เหลือแค่นี้อย่างที่บอกว่ามันเหลืออยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นเอา van ตี boost สาม drive เหมือนเดิม แล้วก็เอานี้ตีเป็น wave 4 4หรือมากกว่าบวก15,000แค่เนี้ย แล้วก็ที่เหลือเลยแหละ หลังจากนี้คุณก็เปลี่ยนเป็นกอรี่ ถ้าเขาขึ้นเส้น4เส้น5คุณก็ ย้ายเป็นกอเล่นเป็นกอรี่แทน Excel 2 อีกรอบหนึ่ง แล้วก็อาจจะเอาอันนี้ออก เสร็จทิ้งไปเพราะว่า skill มาลงอ่ะ skill active แต่ว่า ก็ใช้ได้แหละจริง ๆ แต่มันก็ใช้ได้แหละอาจจะเป็นคอเล่าแทนหรือว่าอ่ะหรือว่าจะอาจจะอยู่ไปก็ได้เอาคอเล่าไปลงนี่ ก็จะเป็น wave 1 wave 2 wave 3 wave 4 wave 5 5 wave ที่ขอมือครั้งละใบเสร็จไม่ได้ ก็ยังเป็นท่าที่ แรงเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะโอเคก็ ประมาณนี้กับเมลเนาะ อาจจะไปเร็วมาเร็วเนาะเพราะว่า ลูกเล่นเดิมเลย เปลี่ยนตรงที่มีของ sup ใหม่เพิ่มขึ้นมา ทำให้ deck มันเล่นได้ง่ายขึ้นแบบเยอะมากๆเนาะ ก็ ทำให้เราแบบ เราบางทีอาจจะปิดด้วยเมลแรกโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นกอรี่เลยก็ได้แต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่คุณพ่อคิดว่าถ้าปิดของมันก็ยังเป็นกอรี่เหมือนเดิม แต่ดีขึ้นตรงที่เราสามารถใช้เป็นพวกเนี้ยมาเล่น ระหว่าง ตีได้ก็คือ wave 1 wave 2 wave 3พวกนี้ก็ได้เนาะก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่เล่นเลยนะฮะ ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นตีด้วยเมล wave 1ก็ได้เผื่อได้ front อาจจะใส่ front เป็น4หรือ อะไรก็ตามถ้าคุณเล่น front 4ก็คือว่าอ่ะเมล wave 1ไปเลยก็ได้ แล้วก็ wave 2เผื่อได้ front wave 3 wave 4ตีเผื่อฮิตมาไม่เผื่อ hit ตี hit อยู่แล้ว แล้วก็ wave 4ลุกมาเป็นไอ้นี่แล้วก็ตีไอ้นี่ดู wave 5อย่างที่ให้ดูไปนะครับก็ ประมาณนี้มาเร็วเค็มเร็วเพราะว่ามันเป็น deck แค่อัปเดตของใหม่แล้วก็ เพิ่มลูกเล่นใหม่นิดหน่อยไม่ได้อะไรมากมายนะครับไปลองจัดลองเล่นดูได้สำหรับคนที่มีเมลอยู่แล้วเนาะคุณพ่อคิดว่าน่าจะมีกันทุกคนนะที่เล่น อควาฟอร์ซ นะฮะ ก็เมลยังได้ไปต่อมีร่าง reverse ตามมาอีกเก็บไว้รอได้เลยนะครับวันนี้คุณพ่อ ไปแล้วนะฮะเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งวันพฤหัสเนาะกับแวนการ์ดวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีอันนี้พฤหัสนี่ <laughs> เจออีกทีหนึ่งวันศุกร์เนาะไปแล้วสวัสดีครับ